เอาเส้นเยอะไหมครับ
พอแล้วครับ
เอาป่ะ
ติดใจครับวันนี้มากันอีกรอบนึงกระเพาะปลาร่มแดง ของดี ปราจีนบุรีเนาะ ดูนะครับ น่ากินมาก
เอาเท่าไหร่นะพี่40 50ครับ
เอา40ก็พอเนาะ นี่คือปริมาณ40 บาทเนาะ นี่คือตักปกตินะครับ
ครับผม
40 บาทนี่คือไม่มีน่องถ้า50 บาทก็คือจะได้น่องเพิ่ม
ใช่ครับ
กระเพาะปลาเจ้านี้ เป็น เจ้าที่ผมถูกใจจนต้องกลับมาซ้ำนะครับ ดูนะ กระเพาะปลาเป็นตัวๆแบบนี้ มันก็กลมกล่อมจริงแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรนะครับผมใส่น้ำส้มนิดเดียว40 บาทเนี่ย เขาจะได้เป็นไก่ฉีกแบบนี้ ถ้า50เนี่ยจะได้เป็นน่องเนาะ เลือด เป็นก้อนๆ นี่ไข่นกกระทา เต็ม10ไม่หักเลยครับร้านนี้